Huh? Oh my God.
คน พอดีตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดมากดูทุกคน อีพวกนกก็งงเป็นแถวเลย ซอมบี้ไปเจรจาไปคุยกับแดง แดงมันยังไม่กลับมันมาหน้าบ้าน ซอมบี้มันเห่าสองที แล้วมันประจันหน้ากันยังไงไม่รู้ดูดิ ซอมบี้นักเลงมากเลยเดิน แบบ ท่าโยกโยกหน่อยเดินมาแล้ว ไอ้แดงก็เหมือนแบบว่าซอมบี้ ซอมบี้เราเป็นเพื่อนกันนะซอมบี้เธอจำไม่ได้เหรอ ซอมบี้เดินนักเลงเข้ามานะ มองแดงมึงยังไม่ไปเหรอ ไอ้แดงมึงยังไม่ไปเหรอ ส่วนแดงก็มาถึงหน้าบ้านแล้วครับทุกคน ซอมบี้ทำไมเธอไม่เปิดใจวะ ซอมบี้ไปแล้ว เธอไปนะเธออย่ามาบ้านฉันนะ นี่พ่อของฉันนะ เธอจะมาไม่ได้นะ เมื่อกี้ฉันเกรงใจนะที่พ่อฉันอยู่เนี่ยฉัน แสดงไม่ได้ ไปเธอไป นั่น อีพวกนกนี่งงกันเป็นแถวเลยทุกคน งงเป็นตับเลย ไป หน้าด้านมึงไป แดงซอมบี้ เราเป็นเพื่อนกันนะซอมบี้ แต่เนี้ยเห็นไหมอีแดง มึงไป มึงไป มึงแย่งมาวินแล้วมึงยังมาบ้านพ่ออีกนะ ซอมบี้ดูดิ ซอมบี้ไม่พอใจเลยนะ แต่แดงไม่โต้ตอบ แดงว่าฉันไม่โต้ตอบเธอซอมบี้ หน้าด้านอีแดงหน้าด้านมากเลย ไล่แล้วไม่ไป แดงก็ยังยิ้มเรียบว่า เราไม่โต้ตอบ จะไม่โต้ตอบซอมบี้ไหมนะ อีแดงมึงนี่หน้าด้านจริงๆนะไป กูไล่มึงหลายครั้งแล้วมึงไม่ยอมไปที นะ ทักทายนะ ซอมบี้บอกว่ามึงไปไป แดงว่าอะไรซอมบี้เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องเลย เห็นไหม มันจะมาตรงรั้วหน้าบ้านน่ะ ซอมบี้มันไม่ยอมอ่ะทุกคน ซอมบี้มันออกไปหลายรอบแล้วมันบอกแดง มึงเมื่อไหร่มึงจะไปมันมาจ้องจ้องตรงรั้วเห็นไหม บอกแล้ว อีแดงมึงไปสักทีแดง แดงบอกว่าซอมบี้เธองี่เง่ามากเลยเธอท้องอยู่นะเธองี่เง่านะเธอพูดจาไม่รู้เรื่องตอนนี้ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันข้างประตู อีมาวินจับแสบก็ไม่มานะ อีแดงเขาใช่ย่อยนะแดงอะแดงมันพูดเลยซอมบี้เธอ ไม่รู้เรื่องพูดจาไม่รู้เรื่องเลยฉันไม่ได้มาอยู่ฉันแค่อยากจะรู้จักคุณพ่อเธอเท่านั้นเองซอมบี้บอกเธอไปเธอไปเลยเจ้ามารู้จักหรอ ซอมบี้ เมื่อกี้พ่อได้ยินเหมือนหนูคุยอะไรกับใคร มีใครมาหาเหรอ เปล่านะพ่อ เปล่าไม่มีอะไรเนี่ย จริงนะเมื่อกี้เหมือนพ่อได้ยินเสียงหนูคุยอะไรกับใคร ตะโกนเวกเวกอะไรโวยวาย เปล่านะ ไม่มีเนี่ย พ่ออยู่ข้างบนนะพ่อก็ได้ยินใช่ไหม พ่อว่าหนูทำอะไรคุยกับใครอยู่ ซอมบี้ถอนหายใจ ไม่มีอะไรครับพ่อ จริงนะ โอเค